ตราบใดสายน้ำไม่ยอมไหลกลับ แม้ตะวันจะลาลับตรงขอบฟ้า รักหนเก่าที่เศร้าเคล้าน้ำตา มิอาจหวนมากลับเป็นเช่นดังเดิม ต่อให้เติมเชื้อไฟมากมายสักเพียงไหน คงมิอาจทำลายกำแพงใจที่มันสูงชัน ตราบใดที่บนท้องฟ้ายังมีดวงตะวัน รักฉันนั้นไม่อาจกลับหวนคืน นิสารัตน์ถอนหายใจกับความรู้สึกอึดอัดภายในที่ต้องอยู่ร่วมชายคากับคนที่ขึ้นชื่อว่าคนรักเก่า แต่ถ้าหากจะปฏิเสธหรือปัดความรำคาญให้พ้นตัว มันก็ดูใจดำจนเกินไป อย่างน้อยก็คนเคยรักและผูกพัน แม้ความสัมพันธ์ไม่สามารถกลับคืนเหมือนดังเดิมแต่หนหลัง แต่ในใจลึกๆนั้นยังมีความห่วงใยให้กันเสมอ และก่อนถึงเวลานัด นิสารัตน์ไม่ลืมที่จะแวะซื้อของอร่อยจากร้านดัง ที่มีในย่านใจกลางกรุง เพื่อนำไปฝากคนรัก ที่ป่านนี้คงชะเง้อรอคอยมองหาจนทางสึกก็เป็นได้ให้หมดนี่เลยเหรอคะคุณไอวี่ ใช่จ้ะ แบ่งกันนะ มันเยอะไปค่ะ น้อยคงรับไว้ไม่ได้หรอก รับไปเถอะ เงินวี่ที่ไหนกัน สองพนักงานสาว พากันยิ้มอย่างมีความสุข คุณไอวี่รอน้องเขาจีเหรอคะ เปล่าสักหน่อย กรวี เอ่ยแบบอายๆทำไมต้องคิดว่าวี่รอเขาจีด้วยล่ะ จู่ๆหนุ่มทันก็ปรากฏตัวขึ้น โดยในมือหอบช่อดอกกุหลาบช่อใหญ่ สองสาวหันมาทำหน้างงใส่กัน พลางคิดว่าตัวเองคาดผิด ว่าคนที่กรวีรอจะเป็นชายหนุ่มที่ถือช่อดอกไม้มายื่นให้นายสาว ซึ่งเธอก็รับด้วยรอยยิ้ม แต่ทำหน้างงๆอะไรคะพี่ทัน ให้เนื่องในวันอะไรคะ ก็ในวันเปิดตัวขอเป็นแฟนไง กับใครคะพี่ทัน ก็น้องวีนี่แหละ ล้อเล่นใช่ไหมคะเนี่ย หญิงสาวไม่อยากจะเชื่อในคำกล่าวของชายหนุ่ม เพราะปกติเขาจะชอบอำเธอเล่นอยู่บ่อยครั้ง พี่ต้องขอโทษที่ไม่ชัดเจน แต่พี่คิดว่ามันถึงเวลาที่เราจะสานสัมพันธ์กันแบบแฟนจริงๆจังๆเสียทีแล้วล่ะ คุณแม่พี่ก็เร่งเร้าจัง อยากจะอุ้มหลาน เออ พี่ทันคะ คือวี่ วี่ยังไม่ต้องให้คำตอบพี่ก็ได้ ชายหนุ่มรีบตัดบท ก่อนที่กรวีจะเอ่ยต่อ แต่พี่ขอแสดงจุดยืนให้น้องเห็นว่าต่อไปนี้พี่จะจริงจังแล้วนะ พี่ทันคะคือ ภาพหญิงสาวร่างบาง ในเสื้อสายเดี่ยวผ้าพลิ้วสีครีม กระโปรงยีนสั้นสีขาว จนมองดูล่อแหลม เธอหอบช่อดอกไม้ช่อใหญ่อยู่ในมือ ทำเอาคนที่มาใหม่ ถึงกับมองด้วยสายตาเคือง และแสดงสีหน้าไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด เธอเดินเลี่ยงไปทำทีท่าสั่งน้ำดังเคย พร้อมยื่นถุงกระดาษที่มีของกินมากมาย ให้สองพนักงานสาว อะไรคะน้องข้าวจี พนักงานเจี๊ยบเอ่ยโดยที่ยังไม่กล้ารับของ เอาไปเถอะค่ะ ข้าวจีซื้อมาฝาก แน่ใจนะคะ เจี๊ยบย้ำประโยค นิสารัตน์พยักหน้า เอาไปแบ่งกันทานค่ะ น้อยยื่นน้ำชมพูให้ นิสารัตน์ก็ยื่นเงินให้เช่นกัน ไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ค่ะน้องข้าวจี จ่ายตรงนี้แหละ พนักงานคิดเงินเขาไม่ว่าง เธอพูดให้อีกฝ่ายได้ยิน ซึ่งมันก็พอจะมีอิทธิพลที่ทำให้คนฟังหน้าเจือนลงทันที กรวีวางช่อดอกไม้ไว้บนโต๊ะ ก่อนจะเดินไปประจำตำแหน่ง วันนี้วี่ไม่คิดตังหรอก เธอพูดพลางหันมายิ้มกว้างให้อีกฝ่าย ซึ่งยังคงทำหน้าตึงใส่ ชายหนุ่มเดินเลี่ยงเข้าไปหาหญิงสาว โค้งศีรษะยกมือข้างหนึ่งมาแนบอกอย่างสุภาพ วันนี้ปิดร้านแล้วให้เกียรติไปทานข้าวกับพี่นะวี่ คงจะไม่ได้หรอกคุณ เสียงนั้นทำเอากรวีและชายหนุ่มหันไปมองพร้อมๆกัน วันนี้เรานัดคุณไอวี่ไว้ก่อนแล้ว ใช่ไหมคะ เธอหันมามองกรวีหมายเอาคำตอบ ใช่ค่ะพี่ทัน พอดีวี่นัดกับข้าวจี่ไว้ก่อนแล้ว ไปไหนกันล่ะ พี่ไปด้วยคนสิ ชายหนุ่มยื่นข้อเสนอ พลางหันมายิ้มให้นิสารัตน์แบบเป็นมิตร แต่นิสารัตน์กลับทำหน้านิ่งใส่ คงไม่ได้หรอกคุณ เราไปธุระเรื่องผู้หญิง คุณอย่าลำบากตามเราไปเลย ใครอะพี่ ชายหนุ่มหันมาเอ่ยถามกรวีที่ทำหน้าเอ๋อเหลอ เออ คือ เพื่อนวีเองค่ะ เธอตอบแบบตะกุกตะกัก ตาก็เหล่มองปฏิกิริยาของนิสารัตน์แบบหวาดๆ จะบอกว่าแฟนก็กลัวหนุ่มทันจะนำเรื่องไปฟ้องมารดาเธอที่ต่างแดน แต่กับการที่เธอตอบว่าเพื่อนไป มันกลับสร้างความไม่พอใจให้อีกฝ่ายเป็นอย่างมาก ซึ่งนิสารัตน์ก็ทำได้เพียงเก็บอาการเอาไว้ให้ได้มากที่สุด เพราะก่อนที่ยังไม่ทันได้คบหาดูใจกับหญิงสาว เธอก็รู้สึกไม่ชอบขี้หน้าชายทัน อยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ยิ่งตอนนี้ เธอมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง เธอยิ่งหวงหนักกว่าเดิมหลายเท่านัก จนแทบควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่ก่อนนิสารัตน์ไม่ใช่จะเป็นคนที่หวงแฟน เธอไม่เคยแสดงอาการหึงหวงกรพินให้ใครเห็น แต่หนนี้ เธอกลับควบคุมอารมณ์แทบไม่อยู่ เอาไว้วันหลังนะคะพี่ทัน หญิงสาวรีบเอ่ยขึ้น ก่อนที่อีกฝ่ายจะแสดงสีหน้าไปมากกว่านี้ แต่อีกฝ่ายกลับใช้สายตาดุและคำพูดเหมือนตวาด จะไปกันได้หรือยัง อ้อยอิงอยู่นั่น คำพูดที่ดูห้วนๆ ทำให้หนุ่มทันแสดงสีหน้าไม่พอใจ ที่นิสารัตน์เหมือนไม่ให้เกียรติกรวี เขาเริ่มสงสัยในทีท่าของหญิงสาวหน้าตาดีคนนี้ ว่าทำไมถึงแสดงอาการเหมือนหึงหวง หรือไม่ก็ไม่พอใจอะไรสักอย่าง ซึ่งมันออกมาทางแววตาอย่างเห็นได้ชัด จ้า ไปเดี๋ยวนี้แหละ เอากระเป๋าก่อน เธอรีบเดินมาคว้ากระเป๋า ก่อนจะหันมายิ้มให้ชายหนุ่ม วีขอตัวไปทำธุระก่อนนะคะพี่ทัน ชายหนุ่มรีบเอ่ยตาม แล้วดอกไม้พี่ล่ะ กรวีแค่หันกลับมายังไม่ทันได้เอ่ยตอบ นิสารัตน์ก็รีบดึงแขนออกร้านไปเสียก่อน ทิ้งให้ชายหนุ่มงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รถใหม่ป้ายแดงราคาเหยียบล้าน จอดอยู่ใกล้ๆร้านกาแฟ นิสารัตน์กดรีโมทเพื่อเปิดล็อก กรวีหันมามองหน้าด้วยความสงสัย รถใครคะ นิสารัตน์ไม่ยอมตอบ เขาเดินมาเปิดประตูให้เธอ ก่อนจะเดินเลี่ยงไปอีกฝั่งคนขับ กรวียังคงยืนอยู่โดยไม่ขึ้นรถ รีบขึ้นมา วีถามว่ารถใคร รถที่ร้าน เมื่อรู้คำตอบ กรวีก็ขึ้นมานั่งพลางทำหน้างงๆ เท่าแก่ใจดีจังให้ยืมรถป้ายแดงด้วย เมื่อไม่มีการสนทนาตอบ ก็เกิดความเงียบ ก่อนที่อีกฝ่ายจะทนไม่ได้ และเป็นฝ่ายเอ่ยก่อน ยังไง อะไรยังไง กรวีถามกลับกับคำพูดเหมือนหาเรื่องของนิสารัตน์ เราถามว่ามันยังไง ความสัมพันธ์กับไอ้หมอนั่นน่ะ เขาไม่ได้เป็นหมอ แล้วก็ชื่อทันไม่ได้ชื่อนั่นด้วย มันจะชื่ออะไรก็เรื่องของมัน เอ๊ะ ทำไมบีเป็นคนแบบนี้เนี่ย ไม่น่ารักเลยนะ วีรู้ คุณไม่พอใจที่วีรับช่อดอกไม้พี่ทันเขา ใครบอก เราไม่พอใจที่คุณบอกหมอนั่นไปว่าเราเป็นเพื่อนกันต่างหากล่ะ บี บีต้องเข้าใจนะ เขายังไม่ทันรู้จักบีเลย จะให้วี่แนะนำว่าเป็นแฟนเนี่ยนะ เขาก็ตกใจหมดสิ ที่แน่ๆน่ะ เขาจะรับได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ คุณแคร์เขามากกว่าเราหรือไง ไม่ใช่แบบนั้นค่ะบี เดี๋ยววี่จะเป็นคนบอกพี่ทันเองว่าเรากำลังคบกันอยู่ นะคะ กรวีพยายามเลี่ยง เพราะถ้าบอกไปว่าไม่อยากให้มารดาตัวเธอเองรู้ ก็กลัวนิสารัตน์จะไม่สบายใจ เธอจึงรอให้ความสัมพันธ์มันแน่นอนเสียก่อน เธอถึงจะเป็นฝ่ายบอกมารดาของเธอเอง แล้วบีจะพาวี่ไปไหนคะเนี่ย ก็ไปไกลๆจากไอ้หมอนั่นไง พูดจบ นิสารัตน์ก็เลี้ยวรถเข้าจอดในโรงแรมที่เธอไม่เคยเข้ามาก่อนด้วยซ้ำ ปีมาทำอะไรที่โรงแรม กรวีถามด้วยความแปลกใจ เขาพากันมาทำอะไรล่ะคะ อย่าบอกนะว่าจะมาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนน่ะ ขับออกไปเดี๋ยวนี้เลย เร็ว ทำไมล่ะ คุณจะมาเสียตังค์เช่าโรงแรมทำไม มันไม่ได้ถูกๆนะ แล้วมันเท่าไหร่ล่ะ จริงๆแล้วนิสารัตน์เองก็อยากจะลองสักครั้ง เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ และเธอก็คิดว่าเธอมีปัญญาจ่ายแน่นอน เราถามว่าเท่าไหร่ ไม่รู้ วีก็ไม่เคย งั้นเราลองดูไหม ไม่เอา กลับคอนโดเดี๋ยวนี้ ก็ได้ ตามนั้น เมื่อกลับถึงคอนโด หญิงสาวก็ได้ยื่นซองกระดาษสีน้ำตาลให้ อะไร เปิดดูก่อน นิสารัตน์แปลกใจกับเงินในถุงกระดาษ เธอเงยหน้ามองกรวีถามด้วยความสงสัย เงินอะไรเยอะแยะ วีให้ ให้เราเนี่ยนะ จะให้เราทำไม ที่เราทำแบบนี้น่ะ เราไม่ได้ต้องการเงินของคุณ หญิงสาวแปลเจตนาของผู้ให้ไปในทางที่ผิด ซึ่งกรวีก็รีบแก้ต่าง บีฟังวีก่อนสิ เงินเนี่ยมันคือโชคที่บียื่นให้นะ หมายถึงอะไร เราไม่เข้าใจ ก็วีถูกลอตเตอรี่ จริงสิ รางวัลอะไรล่ะ รางวัลที่สี่ได้ตั้งสองแสนน่ะ หืม ได้เยอะนะ แบบนี้ต้องเรียกเจ๊ นิสารัตน์วางถุงกระดาษ พลางหยอกเย้าสวมกอดอีกฝ่าย เดี๋ยวอย่าเพิ่งคุยกันก่อน อย่างอื่นก่อนคุยไม่ได้หรือไง เราหิวแล้วนะเนี่ย เราจะลงโทษให้ ใครบอกให้แต่งตัวแบบนี้ กระโปรงน่ะ สั้นเกินไปแล้วนะ ใส่ไปแอลใคร ก็แอลมาแถวนี้แหละ กรวีพูดด้วยใบหน้าเขินๆ ซึ่งก็สร้างรอยยิ้มให้นิสารัตน์จนยากจะฉุดรั้งอารมณ์ที่มันพลุกพล่านภายในใจไว้ได้ เธอประคองหญิงสาวลงบนโซฟานุ่ม มือข้างหนึ่ง ปัดหมอนที่ดูเหมือนจะเกะกะในครานี้ออกให้พ้นตัว ทุกอย่างดำเนินไปตามความต้องการโดยที่อีกฝ่ายไม่ได้ขัดขืนแต่อย่างใด กับร่วมมืออย่างเต็มใจ น้ำหวานเต็มคลอง เจิงนองจนนิสารัตอดใจไว้ไม่ไหว สายตาเชิญชวน ประหนึ่งให้ลิ้มลอง เมียจ๋า โถมดวงหน้าดำดิ่ง อ้อยอิงยามลากไล้ ปากปิดประกบชิดใน เลื่อนไหลไหวตามทาน เสียงครวญที่แว่วผ่าน เปรียบดังสายทานที่ฉ่ำเย็น ปีขา เร็วๆหน่อยได้ไหม เสียงผ่านที่แว่วหู สถานไปทุกอนูสุดจะหวั่นไหว รีบเร่งจังหวะขยับกาย ใคร่รักสนองตอบตามการ ทรมานความหวานที่ปนสุข สะดุ้งทุกนาทีที่ขับขาน เอ่ยเอื้อยออดอ้อนจำนัน รำพันแนบชิดสนิทใจ เสียงหัวใจเต้นแรงได้เร็วเมื่อครู่ กลับมาสู่ภาวะปกติ แต่เรียวนิ้วยังคงวนเวียนตามผิวเนียนอย่างเพลินใจ กรวีขยับมือที่โอบกอด มาประคองใบหน้าที่ไร้ซึ่งการแต่งแต้ม เพ่งมองจ้องเข้าไปในดวงตา ทำไมวี่ถึงได้หลงคุณขนาดนี้นะ อย่าทิ้งวี่นะคะ เราไม่มีทางทิ้งคุณให้หลงคนเดียวหรอกนา เราจะหลงไปด้วยกันนะ อืม พอได้แล้วจะรีบกลับไม่ใช่หรือไง ก็ใช่ แต่เหลือเวลาอีกเกือบสองชั่วโมง อีกนิดนะ นะคะ กรวีผู้ใจอ่อน ด้วยคำวอนที่ร้องขอ โน้มหน้าเคล้าพนอ หลอกล่อด้วยกายา นิสารัตผู้โหยหา ซุกใบหน้าอย่างหอมหวน สัมผัสรับความนุ่มนวล กลิ่นอบอวลครวญคลางใจ พี่ไหลร่างสว่างรุ่ง ไร้แรงมุ่งจะต้านไหว สะพรั่งพลีขยับกาย ภายใต้ดรุณีสุรีการ หวานหวามบ่หานหยุด พาเร่งรุดฉุดสวรรค์ ตามติดพินิจนัน ส่งถึงคลาคลันสว่างหวามตามอารมณ์ บีขา รับเงินไว้เถอะนะคะ วิอยากให้บีเอาไปลงทุน อะไรก็ได้นะที่บีอยากทำน่ะ อีกหน่อยจะได้มีเงินไปขอสาวไง นะคะ นิสารัตน์ก้มลงจุมพิตอีกครั้งด้วยความซาบซึ้ง ของความงดงามทั้งภายในและภายนอก เธอไม่เคยคิดเลยว่า หญิงสาวที่มีพร้อมด้วยฐานะและหน้าตา จะมีความปรารถนาดีกับเธอถึงเพียงนี้ เธอจะไม่มีทางปล่อยให้คนที่อยู่ในอ้อมกอดตอนนี้ ต้องหลุดลอยไปจากชีวิตเธออย่างแน่นอน นิสารัตน์สาวเท้าอย่างเร็วรีบ เมื่อเห็นทุกคนต่างช่วยกันยกของอย่างขยันขันแข็ง นับวันกิจการของเธอยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะความเอาใจใส่ในลูกค้า และช่างเจรจาปราศัย แม้เธอจะรับคนงานถึงสามคน แต่ก็ดูเหมือนมันยังไม่พอกับงานในร้าน เธอจึงต้องเป็นอีกแรงที่ช่วยเฉกเช่นพนักงานคนอื่นๆทั่วไป แม้จะเป็นหญิง แต่ก็ใช่จะแพ้แรงชายไม่ เธอปรีเข้าไปยกลังน้ำหวาน แล้วหันไปยิ้มให้มารดา ที่กำลังจดรายการของที่ส่งมา ไหนบอกว่าจะมาส่งของสามทุ่ม นี่เพิ่งสองทุ่มครึ่งเอง เธอหันไปถามเด็กยกของที่มากับรถส่งของ วันนี้รถไม่ติดครับ เขาจี จ๋า เธอหันไปขานรับมารดา ตาก็ชำเลืองไปมองกรพินที่กำลังช่วยยกของเช่นกัน กินข้าวแล้วบ่ หนูบ่ทันได้กินจ้า ข้าเฮ็ดหยังอยู่ ไปละตั้งโดน คือบ่หาหยังกิน มารดาบ่นให้กับการไม่เอาใจใส่ของตัวเองของบุตรสาว บ่ต้องยกดอกมันหนัก เธอเอ่ยด้วยความเป็นห่วง บ่เป็นหยังจ้า หนูไหว แม่ป้า ข้าวจี่น่ะมันอิ่มอ่อมหอย ข้าวน่ะมันบ่อยากดอก ชายหนุ่มเอ่ยแซว แต่นิสารัตน์กลับหันมาทำตาขวางใส่ ซึ่งกรพินก็แสดงสีหน้าเศร้าอย่างเห็นได้ชัด มึงบ่ต้องเว้าก็ได้ดอก บ่มีผู้ใดว่ามึงดอก ไปหาซื้อเตี๋ยวหน้าปากซอยให้กูแหน่ มื้อนี้นะเพิ่นบ่ขาย กูไปเบิ่งมาแล้ว แม่ป่นปลาทูไว้บ่กินติ เดี๋ยวเราเจียวไข่เพิ่มให้ก็ได้นะ กรพินเอ่ยขึ้น ไข่เจียวใส่หัวหอม เป็นเมนูที่เธอชอบ เธอทำให้นิสารัตน์อยู่เป็นประจำ ในตอนที่อยู่หอพักด้วยกัน ไม่ต้องหรอก เราไม่อยากกินไข่เจียว ป่นปลาอย่างเดียวก็พอแล้วล่ะ เธอปฏิเสธกรพินเพื่อไม่ให้มีโอกาสได้ทำคะแนน ซึ่งเธอก็รู้อยู่แก่ใจ และพอจะดูออก สายตาที่กรพินมองเธอทุกครั้ง มันเป็นสายตาอ้อนขอความเห็นใจ และเป็นสายตาขอโอกาสที่มันไม่มีทางจะเป็นไปได้ เพราะความรักที่เธอมีนั้น มันได้มอบให้กรวีไปแล้วจนหมดหัวใจ เมื่อยกของกันเสร็จเรียบร้อย นิสารัตน์ก็เดินกลับไปที่รถ กลับมาพร้อมยื่นซองสีน้ำตาลให้มารดา ซึ่งเธอก็เปิดดูทันที เงินอิหยังล่ะนี่ คือหลายแท้ มารดาถามด้วยความสงสัย ผู้สาวให้ ป๊าด ผู้สาวโตคือสายเปย์แท้วะ แล้วไปเอาของเขาเฮ็ดหยัง ก็เขาให้ ให้เอามาลงทุนเนาะ เออ นิสัยดีใช้ได้ มารดาเอ่ยชม ลูกบ่ทันบอกเขาติว่าถูกเลข บ่จ้า บ่ทันมีโอกาสอยู่ ระวังเด้ ด้นไปเขาฮู้เขาสิเคืองเอา เดี๋ยวอย่าหาว่าแม่บ่เตือน หนูฮู้อยู่ดอก ไปไป ไปหากินข้าวอาบน้ำ มื้ออื่นเช้า อย่าลืมลงมาแต่เช้าเด้อ ลูกค้าโทรมาบอกอะเด้ มื้ออื่นน่ะ เพิ่นสิมาเอาของแต่เช้าพู้นล่ะ จ้า เจ้าก็ไปพักโลด เวลาเกือบห้าทุ่ม กรพินนอนกระสับกระส่าย พลิกตัวไปมา คิดหนักกับคำเล่าของเพื่อนบุญ แฟนใหม่ของอดีตคนรัก ค่อนข้างจะมีฐานะ และไม่รังเกียจในความจนของนิสารัตน์ ดูนางช่างเป็นต่อเหลือเกิน แล้วเธอจะทำยังไง ในเมื่อนิสารัตน์ดูจะหลงนางเสียขนาดนั้น ถึงกับต้องไปค้างด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง กรพินตัดสินใจกระทำบางอย่าง เธอยืนเคาะประตูไม่นาน ประตูนั้นก็เปิดออก มีอะไร นี่มันดึกแล้วนะ บีคะ พินปวดเอวมากเลย สงสัยว่าเพราะยกหนักแน่ เราบอกแล้ว ไม่ให้เรียกเราแบบนี้ เข้าใจหรือยัง ค่ะ แต่บี เออ แต่เราอะปวดจนนอนไม่ได้ รบกวนช่วยนวดให้หน่อยได้ไหมคะ แล้วทำไมไม่กินยาล่ะ พินเป็นโรคกระเพาะ กินยาคลายกล้ามเนื้อได้ที่ไหนกัน เดี๋ยวก็กัดกระเพาะตายพอดี นะคะ นวดพอให้หายปวด พินไม่รบกวนนานหรอก นิสารัตน์จำใจเพราะความสงสาร เธอเปิดประตูเต็มบาน ปล่อยให้หญิงสาวเดินเข้าห้อง ด้วยใบหน้ายิ้มกลิ่ม